รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองหญิงกล้า ผ้าไหมดี หมี่โคราช ปราสาทหิน ดินดาดเกวียน เย้
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการสหพัฒน์ให้น้องปี
สวัสดีค่ะ
7 นะครับ รายการที่จะมาตามหาเด็กดี มีคุณธรรม มีความซื่อสัตย์เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กไทยทุกคนนั่นเองครับ
พร้อมรับแรงบันดาลใจในการทำความดี มีคุณธรรม มีความซื่อสัตย์ผ่านสาระความสุขและความสนุกมากมายค่ะ และวันนี้นะคะเราสองคนค่ะ ก็มาตามหาเด็กดี หรือยอดมนุษย์ตัวจิ๋ว Little Hero ปี 7 กันที่โรงเรียน บ้านท่าช้าง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
รายการสหพัฒน์ให้น้องนะครับดำเนินรายการมาอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ 7 แล้วนะครับผมและผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนมาโดยตลอดนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ซื่อสัตย์จากบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชน บริษัทที่ส่งเสริมการทำความดีเพื่อสร้างวัฒนธรรมที่ดีให้กับสังคมครับ
ซึ่งวันนี้นะคะ รายการของเราค่ะจะมีความสนุกสุดสร้างสรรค์อะไรบ้างไปชมตัวอย่างพร้อมกันเลยค่ะ
ไปกันเลยครับ
จัดเต็มความสนุกและสาระดีๆขนาดนี้ต้องติดตามชมให้ได้ตลอดทั้งรายการเลยนะคะ
ได้เลยครับ ส่วนตอนนี้ครับถึงเวลาที่เรานะครับจะไปพบกับท่านผู้อำนวยการของโรงเรียนนะครับผมบ้านท่าช้างจังหวัดนครราชสีมากันแล้วครับ
คำขวัญโรงเรียนบ้านท่าช้างครับสามัคคีมีวินัยใฝ่ศึกษาพัฒนาคุณธรรมครับสำหรับแนวทางการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้เด็กมีจิตสำนึกเป็นคนดีมีคุณธรรมเนี่ยนะฮะเราจะมีกิจกรรมตลอดทั้งวันครับทุกพื้นที่ตารางนิ้วของโรงเรียนล้วนเป็นแหล่งเรียนรู้ครับทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน ซึ่งแน่นอนครับเราปลูกฝังให้เด็กเป็นคนดีมีคุณธรรม ดีต้องมาก่อนเก่ง เพราะเราเชื่อว่าเมื่อเด็กเป็นคนดีแล้วเนี่ยความเก่งความปรีชาฉลาดก็จะตามมา ซึ่งแน่นอนฮะ Lady เป็นหนึ่งใน ผลผลิตที่เราภาคภูมิใจนะนอกจากน้องจะเป็นคนเก่งคนดีแล้วเนี่ยนะฮะลักษณะเด่นของน้องเนี่ยนะคือในเรื่องของจิตอาสาครับซึ่งก้าวแรกที่เข้าสู่โรงเรียนนะครับภาพของน้องที่เด่นชัดและก็ยั่งยืนมากเป็นประจำเลยก็คือการรับผิดชอบเขตพื้นที่ทำความสะอาดของตนเองเป็นหัวหน้าห้องเป็น leader นะครับในการนำทีมพัฒนาจิตอาสาให้กับโรงเรียนครับผม
ช่วงเด็กดีเพื่อชาติ
ขอขอบคุณนะครับท่านผู้อำนวยการของโรงเรียนมากๆเลยนะครับส่วนตอนนี้ถึงเวลาที่เรานะครับจะไปตามหาเด็กดีหรือยอดมนุษย์ตัวจิ๋ว Little Hero ปี 7 กันแล้วกับช่วงเด็กดีเพื่อชาติครับ
พี่โจ้คะยอดมนุษย์ตัวจิ๋วของเราในวันนี้นะคะ เป็นเด็กดีมีจิตอาสาค่ะ และมีความสามารถในการแต่งกลอนสี่ด้วยนะคะ ชื่อว่าน้องเลดี้ค่ะ
โอ้โหน่าสนใจมากๆงั้นเราไปตามหาน้องเขากันเลยไหมครับ
ค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ไปครับไป
สังคมน่าอยู่เพราะรู้หน้าที่ ซื่อสัตย์ต้องมีช่วยชี้นำพา สิ่งนี้สำคัญช่วยกันรักษา พวกเราทำมา มีค่าแน่นอน นิสัยมีส่วนเราควรปลูกสอน เตือนตนทุกตอนคิดก่อนทำไป โกหกต้องดัด ซื่อสัตย์เข้าไว้ เพื่อสังคมไทยจะได้เปรมปรี ขอบคุณค่ะ
ไพเราะมากๆเลยนะคะพี่โจ
ขอบคุณค่ะ
ใช่แล้วนะครับผมนะฮะและนี่ก็คือฝีไม้ลายมือนะครับในการแต่งกลอนนี่ของน้องเลดี้นั่นเองครับแต่ก่อนที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับเดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวให้พวกเรารู้จักหน่อยดีกว่าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเลดี้ค่ะ อายุ 12 ปี อยู่ป .6/1 โรงเรียนบ้านท่าช้างค่ะ
เห็นว่าน้องเลดี้เนี่ยมีความสามารถด้านภาษาไทย แล้วก็ไปแข่งขันมาหลายรายการเลยใช่ไหมคะไปแข่งขันอะไรมาบ้างคะ
ค่ะ หนูไปแข่งขันรายการตอบคำถามสารานุกรมมาค่ะ แล้วก็การแข่งแต่งกลอนสี่ด้วยค่ะ
น้องเลดี้ยังมีความเป็นผู้นำด้วยน้องเลดี้มีความเป็นผู้นำอะไรบ้างครับเล่าให้พวกพี่ฟังหน่อยได้ไหมครับ
หนูคอยเช็คชื่อเพื่อนตอนเช้าค่ะ แล้วก็สอนการบ้านเพื่อนค่ะ รวมถึงการสั่งให้นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพครูตอนที่มาเข้าสอนค่ะ
น้องเลดี้เนี่ยก็ยังมีจิตอาสาอีกด้วยค่ะ น้องเลดี้ทำจิตอาสาอะไรมาบ้างคะ
เมื่อเห็นของตกลงพื้นค่ะ หนูก็จะนำไปแจ้งคุณครูให้ประชาสัมพันธ์ค่ะ และหนูช่วยเพื่อนๆทำเวรแล้วก็ช่วยทำเขตพื้นที่รับผิดชอบในโรงเรียนด้วยค่ะ
โตขึ้นครับน้องเลดี้อยากเป็นอะไรครับ
หนูอยากเป็นหมอค่ะ
ทำไมถึงอยากเป็นหมอครับ
เพราะว่าจะได้รักษาผู้คนค่ะ และทำให้ผู้คนสุขภาพแข็งแรงค่ะ
น้องเลดี้คิดว่าเด็กดีและมีความซื่อสัตย์จะต้องเป็นแบบไหนคะ
ต้อง ไม่โกหกค่ะ ไม่คดโกงค่ะ รักษาสัญญาที่ให้ไว้ได้ค่ะ
น้องเลดี้คิดว่าถ้าเกิดเราเป็นเด็กดี แล้วก็มีความซื่อสัตย์คิดว่าจะดีต่อตัวเรายังไงครับ
เพื่อนๆก็จะรักและไว้ใจเราค่ะ
แล้วน้องเลดี้คิดว่าถ้าทุกคนในประเทศของเราค่ะ เป็นคนดีและมีความซื่อสัตย์ประเทศของเราจะเป็นยังไงคะ
ประเทศก็จะน่าอยู่มากขึ้นค่ะ เพราะมีแต่คนดีๆ ช่วยเหลือกันและกันได้ค่ะ
สุดท้ายนี้ครับน้องเลดี้ครับอยากจะฝากอะไรถึงคนที่ไม่ดีคนที่ไม่มีความซื่อสัตย์บ้างครับ
อยากให้กลับตัวกลับใจให้ได้ค่ะ แล้วก็กลายเป็นคนดีค่ะ เพราะว่าหากเราไม่มีความซื่อสัตย์และเป็นคนไม่ดี สังคมก็จะไม่น่าอยู่เลยค่ะ
และนี่แหละครับคือยอดมนุษย์ตัวจิ๋ว Little Hero ปี 7 ของเรานั่นเองนะครับยังไงวันนี้ต้องขอบคุณน้องเลดี้มากๆนะครับที่มาถ่ายทอดเรื่องราวดีๆ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กไทยทุกคนนะครับทางรายการขอมอบภาพพิมพ์ยอดมนุษย์ตัวจิ๋ว
และประกาศนียบัตรให้กับน้องเลดี้ไปเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะพี่โจ้น้องเลดี้ค่ะจะชวนเราไปทำกิจกรรมกันด้วย แต่ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรต้องติดตามกันในช่วงหน้าค่ะ
และอีกหนึ่งกิจกรรมสุดพิเศษนะครับที่อยากจะเชิญชวนโรงเรียนที่เข้าร่วมรายการสหพัฒน์ให้น้องปี 7 นะครับร่วมสนุกประกวดร้องเพลง และแสดงความคิดสร้างสรรค์ผ่านบทเพลงความซื่อสัตย์นะครับเพื่อส่งเสริมให้น้องๆนะครับทำความดีมีคุณธรรมมีความซื่อสัตย์เพื่อสร้างวัฒนธรรมที่ดีให้กับสังคมครับ
ใช่แล้วค่ะพี่โจ้โดยทั้ง 26 โรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการนะคะ จะต้องทำการแข่งขันเพื่อชิงรางวัลค่ะ โรงเรียนไหนที่ทำการแสดงโชว์ความสามารถได้อย่างยอดเยี่ยม และได้คะแนนจากคณะกรรมการ มากที่สุดจำนวน 5 โรงเรียนก็จะได้รับรางวัลจากทางโครงการซื่อสัตย์เพื่อชาติไปค่ะ โดยสามารถติดตามลุ้นโรงเรียนที่จะได้รับรางวัลได้ทางแฟนเพจ Facebook หลังรายการออกอากาศทั้ง 26 ตอนค่ะ
ส่วนตอนนี้นะครับได้เวลาที่เราจะไปร่วมกันเชียร์และส่งกำลังใจนะครับให้กับน้องๆจากโรงเรียนบ้านท่าช้างจังหวัดนครราชสีมากันเลยครับ
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี หากว่าใครไม่มี ชาตินี้เอาดีไม่ได้ มีความรู้ท่วมหัว เอาตัวไม่รอดทมไป คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมการงานนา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 ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี หากว่าใครไม่มี ชาตินี้เอาดีไม่ได้ มีความรู้ท่วมหัว เอาตัวไม่รอดทมไป คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมการงาน คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมงานเอ่ย ประเทศไทยซื่อสัตย์กันนะคะ
เป็นคนต้องรักตัวเองในทางที่ถูก คนที่รักตัวเองอย่างแท้จริง คือคนที่สร้างคุณค่าให้ตัวเองอย่างสม่ำเสมอ ด้วยการหมั่นศึกษาพัฒนาตนเองดำรงชีวิตอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี มีเพื่อนที่ดี และหลีกหนีให้ห่างไกลจากอบายมุข
ช่วงเด็กดีรักชุมชน
และช่วงนี้คือช่วง
เด็กดีรักชุมชนครับ
ใช่แล้วนะครับซึ่งช่วงนี้นะครับน้องๆจะชวนพวกเราสองคนมาทำกิจกรรมกันนะครับแต่ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรนั้นนะครับเราต้องมาถามคุณครูผู้นำกิจกรรมของเรานะครับนั่นก็คือคุณครูน้อยครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณครูน้อยครับกิจกรรมของเราในวันนี้คือกิจกรรมอะไรครับ
กิจกรรมงานจักสานนะคะ เนื่องจากว่าเด็กๆของเรานะคะ ได้ไปแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนะคะ แล้วก็ได้เหรียญทองในระดับชาติมานะคะ ทุกวันนี้หัตถกรรมต่างๆของคนไทยเนี่ยมันเริ่มจะหายไปนะ คุณครูเลยคิดว่ามันจะเป็นส่วนสำคัญในการที่จะให้เด็กๆของเรานำไปสืบทอด แล้วก็สามารถสร้างเป็นรายได้ของเขาในครอบครัว แล้วก็เป็นรายได้ของเขาในอนาคตได้ค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาทำงานจักสานประเภทไหนคะ
สำหรับชิ้นงานที่เราจะนำมาเสนอวันนี้ก็คือที่รองจานแล้วก็ที่รองแก้วนะคะ วัสดุอุปกรณ์ของเราในวันนี้นะคะ ก็มีตอกไม้ไผ่นะคะ กาว ผ้าลูกไม้ กรรไกร เข็ม ดินสอ มีได้ค่ะ มีแบบแล้วก็สีเคลือบเงาค่ะ
วิธีการทำล่ะคะมีขั้นตอนยังไงบ้างคะ
เด็กๆเขาจะสานลายนะคะ จากนั้นก็เอาแบบของเรามาตัดตามแบบ แล้วก็มาทากาวนะคะ ติดขอบเพื่อไม่ให้ตอกไม้ไผ่มันหลุดนะคะ แล้วก็ใช้เตารีดในการรีดเพื่อให้กาวมันแห้งง่ายขึ้น เอามาติดผ้าลูกไม้ทั้งข้างบนและข้างล่าง จากนั้นก็เอามาเย็บโดยการด้นถอยหลังนะคะ ก็คือเย็บมือ แล้วก็เอามาฉีดสเปรย์เคลือบเงา ถือว่าเป็นชิ้นงานที่เรียบร้อยค่ะ
เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยนะคะ และควรค่ากับการอนุรักษ์ไว้ด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังสร้างรายได้ให้กับตัวน้องๆเอง และครอบครัวอีกด้วยค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกันนะคะ เรามาถามความพร้อมของน้องๆกันก่อนค่ะ น้องๆพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ถ้าน้องๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปลงมือทำกันเลยค่ะ
ไปกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาถามน้องๆกันบ้างดีกว่านะครับว่ากิจกรรมในวันนี้นะครับน้องๆได้ประโยชน์อะไรกันบ้างครับ
ได้ความรู้มีสมาธิค่ะ แล้วก็สนุกค่ะ
เอาความรู้ไปสร้างรายได้ให้กับครอบครัวค่ะ
เย้ วันนี้นะครับก็ได้เห็นน้องๆนะครับตั้งใจสารงานจักสานนะครับซึ่งเป็นศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้านที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์แล้วนะครับยังนำความรู้ที่ได้นะครับไปต่อยอดสร้างเป็นรายได้เสริมนะครับให้กับตัวเองและครอบครัวอีกด้วยเห็นแล้วก็น่าปลื้มใจมากๆเลยครับ
ใช่ค่ะพี่โจแล้ววันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณครูน้อยค่ะ ที่พาเรามาทำกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ ขอบคุณน้องๆทุกคนที่มาร่วมกิจกรรมกับเราด้วยค่ะ
เห็นน้องๆนะครับมีความตั้งใจและลงมือทำกันแบบนี้ครับทางรายการขอมอบชุดผลิตภัณฑ์ซื่อสัตย์ครับให้กับเด็กดีประจำโรงเรียนบ้านท่าช้างจังหวัดนครราชสีมาเพื่อเป็นรางวัลแห่งการทำความดีและความซื่อสัตย์กันไปเลยครับ
ช่วงฐานการเรียนรู้
เข้าสู่ช่วงฐานการเรียนรู้ธนาคารขยะออมทรัพย์กันแล้วนะครับซึ่งช่วงนี้นะครับน้องๆก็พร้อมที่จะเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของขยะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดการขยะนะครับหรือว่าการลดปริมาณขยะเพื่อนำความรู้ที่ได้ไปต่อยอดให้เกิดประโยชน์ต่อตนเอง ต่อโรงเรียนและต่อชุมชนครับ
และผู้ที่จะมาให้ความรู้กับน้องๆในวันนี้นะคะ ก็คือพี่นุชค่ะ นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการเทศบาลตำบลหมูสีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แล้วถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วนะครับไปกันเลยครับ
พี่นุชนะคะ พร้อมกับพี่การแล้วก็พี่ตาเนี่ยจะมาให้ความรู้เด็กๆนะคะ เกี่ยวกับการคัดแยกขยะด้วยหลัก 3R R ที่ 1 นะคะ Reduce ค่ะ อยากให้น้องๆเนี่ยนะคะ ช่วยกันลดการใช้โฟม ถ้าเราไม่ใช้โฟม เราจะใช้เป็นกล่องหรือปิ่นโต เพื่อลดโลกร้อนแล้วก็ลดขยะ ต่อไปนะคะ Reuse ก็คือการใช้ซ้ำ พวกนี้ใช้ซ้ำได้ ซื้อมาครั้งเดียวใช้ซ้ำเลย กระดาษแผ่นหนึ่งต้องใช้ให้คุ้ม 2 หน้าเลยนะคะ อันนี้เป็นแนวทางหนึ่งนะคะ ก็คือนำขวดน้ำเนี่ยมาปลูกผัก ปลูกพืช ปลูกดอกไม้กันได้ ฝาขวดน้ำค่ะ สามารถนำมาประดิษฐ์นะคะ เป็นแก้วเป็นตะกร้าเนาะหรือว่าใครเลี้ยงน้องหมา ถุงนี้ก็อย่าทิ้ง สามารถนำมาเป็นกระเป๋าใช้ได้ด้วย วันนี้จะพาน้องๆนะคะ ประดิษฐ์สิ่งของที่เหลือใช้นะคะ จะเป็นขยะแล้วนะ แต่จะกลับมาใช้ใหม่นะคะ ด้วยการเอาแกนกระดาษทิชชู่เนี่ยนะคะ มาประดิษฐ์เป็นสิ่งของค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ อย่างนั้นเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
มาสร้างสรรค์ไอเดียจากสิ่งประดิษฐ์เหลือทิ้งกันค่ะ กับที่ใส่ของจากแกนกระดาษทิชชู่เหลือทิ้ง อุปกรณ์ก็จะมี แกนกระดาษทิชชู่เหลือทิ้ง กระดาษลังเหลือทิ้ง ปากกาเมจิก สีต่างๆ กาว กรรไกร วิธีการทำ วาดรูปหรือระบายสีตามจินตนาการ ลงบนแกนกระดาษทิชชู่ให้สวยงาม และตัดกระดาษลังให้ได้ขนาดที่ต้องการ เพื่อทำเป็นฐานรองแกนกระดาษทิชชู่ โดยทากาวรอบๆขอบแกนทิชชู่ เสร็จแล้วนำมาแปะลงบนกระดาษลัง เพียงเท่านี้ก็จะได้ที่ใส่ของสุดสร้างสรรค์ไว้ใช้งานให้เกิดประโยชน์แล้วค่ะ เราลองไปดูฝีมือของน้องๆทำที่ใส่ของจากแกนกระดาษทิชชู่เหลือทิ้งกันบ้าง ว่าจะออกมาน่ารักน่าใช้ขนาดไหนค่ะ
เป็นช่วงเวลาที่สนุกสุดสร้างสรรค์มากๆนะครับที่วันนี้เนี่ยน้องๆได้รับความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของขยะนะครับรวมไปถึงการจัดการขยะด้วยนะครับเพื่อสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนและชุมชนของน้องๆเองด้วยครับทีนี้ครับเรามาถามพี่นุชกันบ้างดีกว่านะครับว่าวันนี้เนี่ยน้องๆได้รับสาระความรู้และความสนุกอะไรบ้างครับ
ค่ะวันนี้น้องๆจะได้เรียนรู้หลัก 3R นะคะ ก็จะให้น้องๆนะคะช่วยกันนะคะร่วมมือกันนะคะในการคัดแยกขยะแล้วก็ลดขยะพร้อมร่วมมือร่วมใจในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้โลกเรานะคะได้สดใสและสวยงามตลอดไปค่ะ
วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่นุชนะคะที่มาให้ความรู้กับน้องๆค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ช่วงฐานการเรียนรู้ธนาคารขยะออมทรัพย์โดยบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชนนะครับก็อยากจะให้น้องๆรวมถึงคนในชุมชนครับได้เรียนรู้วิธีการคัดแยกขยะอย่างถูกต้องเลยมอบทั้งตาชั่งและถังขยะทั้งหมดนี้ให้กับทางโรงเรียนไปเลยครับ
ช่วงเติมคำปริศนาเด็กดี
ถึงเวลาสนุกๆกันแล้วนะครับที่น้องๆจะได้เพลิดเพลินไปกับกิจกรรมสุดหรรษานะครับที่จะสอดแทรกในเรื่องของคุณธรรมนะครับกับความซื่อสัตย์นะครับกับเกมที่มีชื่อว่าเติมคำปริศนาเด็กดีถ้าพร้อมแล้วไปชมกติกากันเลยครับ
แบ่งเด็กๆออกเป็น2ทีมทีมละ5คนซึ่งมีบอร์ดคำถามเป็นภาพคำใบ้สุภาษิตให้ผู้เล่นแต่ละทีมต่อแถววิ่งสลับกันเลือกรูปภาพเพื่อนำไปเติมในช่องว่างให้ครบ5คำสุภาษิตที่ถูกต้องค่ะ
หลังจากที่พวกเรานะครับทราบกติกาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนจะเข้าแข่งขันครับเราต้องเช็คความพร้อมกันสักหน่อยนะครับเริ่มต้นด้วยทีมสีแดงขวามือของผมเลยนะครับทีมสีแดงพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ทีมสีชมพูพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ทั้งสองทีมนะครับน่าจะพร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับงั้นเชิญเข้าประจำที่ได้เลยครับ ฟังเสียงนกหวีดนะครับถ้าพร้อมแล้ว เริ่มเลยเร็ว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 มาโอเคกลับไปแต่มือเลยกลับไปเลย
ชมพูสู้สู้ มาแล้ว ดีมากดีมาก
เร็วคนต่อไปมาเร็วมาเร็ว
ชมพูสู้สู้ชมพูสู้สู้ชมพูสู้สู้
มาเร็ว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 โอเคกลับไปเลยครับ
อ่ะเร็ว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 แตะมือเพื่อนด้วย
อย่าคนอย่าคนเยอะเร็วเร็วเร็ว
แตะมือเพื่อนด้วยนะมามามา
เร็ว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 โอเคกลับไปแต่มือเร็ว
กลับไปกลับไปกลับ
เร็ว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 
ชมพูสู้สู้ ดีมากว้ายคำเดียวคำเดียว
อย่าคนเออเร็วเร็วเร็ว โอเคเอาคำสุดท้ายเร็ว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 
เร็ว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 
เร็ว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 เอาอย่า โอเคครับถึงช่วงเวลาที่เราจะมาสรุปคำกันแล้วนะครับทีมสีแดงครับได้ไป4คำครับเก่งมากๆเลยนี่นะครับ ส่วนทีมสีชมพูได้ไป5คำครับ
น้องๆเก่งกันมากๆเลยนะคะเก่งๆแบบนี้ค่ะทางรายการมอบผลิตภัณฑ์จากบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชนให้กับทั้งสองทีมไปเลยค่ะ
เย้ ได้เวลาที่เราจะมาเฉลยคำสุภาษิตกันแล้วนะครับผมสำหรับคำแรกครับน้ำลดตอผุดหมายถึงคนที่กำลังมีอำนาจวาสนาแม้จะทำความผิดความชั่วอย่างไรก็ไม่มีใครกล้าเปิดเผยแต่พอหมดอำนาจวาสนาลงความชั่วที่เคยทำไว้ก็จะปรากฏขึ้นมาครับ
คำต่อมาค่ะเล่นกับไฟหมายถึงการลองดีลองเสี่ยงกับสิ่งที่เป็นอันตรายหรือผู้ที่มีอำนาจบารมีค่ะ
ไม่เอาถ่านหมายถึงคนที่มีนิสัยไม่เอาการเอางานทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอัน
จับแพะชนแกะหมายถึงการทำงานแบบขอไปที ไม่ได้อย่างก็เอาอีกอย่าง เพื่อให้งานสำเร็จรุ่ร่วงไปได้ ซึ่งอาจจะไม่สมบูรณ์ไม่เรียบร้อยค่ะ
จระเข้ขวางคลองนะครับหมายถึงคนที่ชอบทำอะไรขัดขวางผู้อื่นคอยกีดกันไม่ให้ผู้อื่นกระทำการได้อย่างสะดวกครับ
หมาเห่าใบตองแห้งหมายถึงคนที่ชอบพูดจาเอะอะโอ้อวดว่าตัวเองเก่งกล้าสามารถ แต่จริงๆแล้วขี้ขลาดไม่ได้กล้าเหมือนที่พูดค่ะ
เชือดไก่ให้ลิงดูหมายถึงการลงโทษคนหนึ่งเพื่อเป็นตัวอย่างให้ผู้อื่นรู้สึกเกรงกลัวไม่กล้าขัดคำสั่งและไม่กล้าทำความผิดครับ
ขว้างงูไม่พ้นคอหมายถึงทำอะไรไว้ผลร้ายกลับมาสู่ตัวเองค่ะ
ไม้เบื่อไม้เมาหมายถึงคนสองคนที่ไม่ถูกกันไม่ลงรอยกันมีเรื่องขัดแย้งกันทะเลาะกันเป็นประจำครับ
หมาห่วงก้างหมายถึงคนที่หวงของในสิ่งที่ตนไม่มีสิทธิ์ไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วไม่ต้องการแล้วแต่ก็กันท่าไม่ให้ผู้อื่นได้ใช้ประโยชน์จากสิ่งนั้นค่ะ
แล้ววันนี้นะครับน้องๆก็ได้เพลิดเพลินนะครับไปกับเกมสนุกๆนะครับแล้วก็หลังจากเฉลยคำสุภาษิตไปแล้วนะครับก็ถึงช่วงเวลาครับที่เราจะไปชมคลิปดีๆจากโครงการซื่อสัตย์เพื่อชาตินะครับเป็นโครงการที่ปลูกจิตสำนึกนะครับในเรื่องของคุณธรรมและก็ความซื่อสัตย์ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
คุณคิดว่าเด็กไทย รู้จักคำว่าซื่อสัตย์ไหม
ไม่ออกรู้จักครับ
รู้จักครับ รู้จักค่ะ
และความซื่อสัตย์คืออะไร
มีความอดทน ไม่โกหก
แบบต้องบอกความจริงกับแบบทุกๆคนนะครับ
การทำความดีไม่โกงครับ
ไม่ไปขโมยของคนอื่น พูดจริงทำจริง
ไม่โกหกตัวเองครับ
ทำตามที่พูดไว้
ไม่หลอกลวงคนอื่นแล้วก็ไม่คิดทรยศค่ะ
กล้าพูดในสิ่งที่เราทำค่ะ ทำที่ตัวเองสัญญาไว้ค่ะ
ห้ามนอกเรื่องแบบไม่หลอกคนแล้วแบบ พูดความจริง
เด็กไร้เดียงสายังรู้จักความซื่อสัตย์ แล้วผู้ใหญ่อย่างเราล่ะ ซื่อสัตย์เพื่อชาติ
คนจะโง่หรือฉลาดดูได้จากคำพูด คำพูดเปรียบเหมือนประตูของจิตใจ คนโง่จะพูดเรื่องที่ขาดหลักคิดและเหตุผล ในขณะที่คนฉลาดจะมีเหตุผลและหลักคิดที่ดี
ช่วงเมนูเด็กดี
ได้เวลารังสรรค์เมนูอร่อยๆให้น้องๆได้รับประทานกันแล้วนะครับกับช่วงเมนูเด็กดีโดยบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชนครับ
เมนูของเราในวันนี้นะคะ ก็คือเมนูบะหมี่ซื่อสัตย์ผัดสุกี้ไก่ค่ะ ซึ่งเป็นเมนูเส้นยอดนิยมนะคะ แล้วก็ต้องถูกใจน้องๆอย่างแน่นอนค่ะ วัตถุดิบของเรามีอะไรบ้างคะพี่โจ
วัตถุดิบของเรานะครับก็จะมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปซื่อสัตย์ครับบะหมี่ที่ไม่มีผงชูรสปลากระป๋องซื่อสัตย์ปลากระป๋องที่เต็มไปด้วยวิตามินแร่ธาตุและแคลเซียมสูงครับ
แล้วก็จะมีเนื้อไก่ ไข่ไก่ แครอท ผักบุ้ง ผักกาดขาวค่ะ
นอกจากนี้นะครับก็จะมีเครื่องปรุงต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันมะพร้าว น้ำตาลอ้อย ซีอิ๊วขาวสูตรโซเดียมต่ำ กระเทียม แล้วก็ซอสสุกี้ครับ
ตอนนี้นะคะ วัตถุดิบของเราก็พร้อมแล้วนะคะ เรามาลงมือทำอาหารกันเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะนำเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปซื่อสัตย์ของเรานะครับไปลวกในน้ำเดือดครับ โดยเราจะลวกประมาณ 2-3 นาทีนะครับ ก็จะได้เส้นที่เหนียวนุ่มน่ารับประทานครับ
ได้แล้วนะคะ เส้นบะหมี่ซื่อสัตย์ที่ไม่มีผงชูรสของเราค่ะ
ขั้นต่อไปนะครับ เราจะตั้งกระทะนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันมะพร้าวครับ ตามด้วยกระเทียมสับครับ
จากนั้นนะคะเราก็จะผัดกระเทียมจนหอมค่ะ และใส่เนื้อไก่ลงไปค่ะ
เมื่อไก่ของเราเริ่มสุกแล้วนะครับ เราจะใส่ไข่ไก่ลงไปครับ เมื่อไข่ไก่เริ่มสุกนะครับ เราจะใส่เส้นลงไปผัดครับ
หลังจากนั้นนะคะเราก็จะใส่ผักลงไปค่ะ เริ่มจากแครอทค่ะ ผักบุ้งค่ะ ผักกาดขาวค่ะ
เราจะผัดให้เข้ากันและเติมด้วยซอสสุกี้ครับ เราจะเติมซีอิ๊วขาวสูตรโซเดียมต่ำครับ และน้ำตาลอ้อย คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ เมื่อผัดคลุกเคล้าเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะตักใส่จาน และเติมความอร่อยด้วยปลากระป๋องซื่อสัตย์ชิ้นโตๆของเราครับ
ได้แล้วนะคะ เมนูบะหมี่ซื่อสัตย์ผัดสุกี้ไก่ของเราค่ะ
งั้นเราไปเสิร์ฟความอร่อยให้น้องๆได้รับประทานกันเลยครับ
ไปกันเลยค่ะ น้องๆ คะ เมนูบะหมี่ซื่อสัตย์ผัดสุกี้ไก่ของเราวันนี้อร่อยไหมคะ
แล้ววันนี้นะครับน้องๆจากโรงเรียนบ้านท่าช้างจังหวัดนครราชสีมานะครับเป็นทั้งเด็กดีและเด็กเก่งแบบนี้ก็ทำให้พวกเรามีความสุขมากๆครับพวกเราเลยอยากส่งต่อความสุขกลับคืนให้กับน้องๆนะครับด้วยการมอบผลิตภัณฑ์ซื่อสัตย์ Jelly Riches และอุปกรณ์กีฬาจาก Molten ซึ่งเป็นอุปกรณ์กีฬาที่ใช้ในการแข่งขันระดับโลกครับไม่ว่าจะเป็นบาสเกตบอลโลกฟุตบอลยูโรปาลีกและกีฬาโอลิมปิกนะครับเพื่อให้น้องๆมีความสุขและสนุกกับการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงนั่นเองครับรวมไปถึงถังขยะแยกประเภทซึ่งทั้งหมดนี้ให้น้องๆไปเลยครับ
และทางรายการมอบเกียรติบัตรเพื่อแสดงว่าโรงเรียนแห่งนี้ได้ปลูกฝังให้เยาวชนเห็นถึงคุณค่าการทำความดี มีคุณธรรม มีความซื่อสัตย์เพื่อสร้างวัฒนธรรมที่ดีให้กับสังคมไทยค่ะ โรงเรียนไหนนะคะที่มีน้องๆที่ทำความดีซื่อสัตย์แบบนี้ค่ะ ส่งเรื่องราวดีๆมาได้ที่ Facebook ซื่อสัตย์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ค่ะ รายการสหพัฒน์ให้น้องตอนยอดมนุษย์ตัวจิ๋ว Little Hero ปี 7 สนับสนุนเด็กดี มีคุณธรรม มีความซื่อสัตย์เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆทุกคนได้ทำความดีกันต่อไปค่ะ
สัปดาห์หน้านะครับผมจะพาไปพบกับโรงเรียนไหนและน้องๆที่ทำความดีในเรื่องอะไรต้องติดตามให้ได้นะครับส่วนตอนนี้พวกเราทุกคนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เย
เย้้